หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพนะครับลงทานน้ำปะนะนะครับ นะครับที่นี่นะครับแต่ว่าเขียนว่าโต๊ะภัตตาหารพระภิกษุสงฆ์นะครับ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับพระอาจารย์มหาวีรัตน์วิรัตโนนะครับ วันนี้นะครับนี่เปิดลงทานน้ำปะนะนะครับนี่ นะครับ เสียดายนะครับว่าจะมารับกาแฟกระแทกตากับท่านอยู่นะครับ <laughs> พอคำไม่ยดโยกนะครับนี่ ถ้าถ่ายท่านแล้วยอดวิวจะขึ้นสูงนะครับ เด้อนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับหลังจากทำบุญใส่บาตรมานะครับ ญาติโยมก็มาฉลองศรัทธานี่นะครับนี่น้ำปะนะนะครับน้ำเก๊กฮวยนะครับนี่เตรียมไว้ตั้งแต่ตีห้าโน้นนะครับนี่ยังร้อนอยู่นะครับ น้ำลิ้นหรือซื้อหยังก็คือหน่อยๆนี่ฮะ ซื้อว่าจะไดนี่ฮะ ฮะ เอานะครับ น้องอุ๋งอิงนะครับนี่
อนุโมทนา
นักร้องดังนะครับนี่
ให้กุศลศรัทธาของคณะญาติโยมเพิ่มเติมก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการ
กาแฟประโยคเก้านะครับนี่
บูชาพระรัตนตรัยบุญใหญ่หลวงปู่พระคุณของลูกหลาน หนึ่งร้อยบาท
ทำหน้าที่บริการแก่ญาติแก่โยมตลอดถึงครูบาอาจารย์นะครับ ทุกอย่างนะครับเนี่ย ประโยคเก้ารูปแรกของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับจะมี ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านหลังนะครับ เมื่อเช้านี่หา ไอ ดี ไลน์ของท่านอยู่แต่ไม่เจอนะครับ
วัดเป็นหนึ่งสง สองร้อยสิบเก้าบาท พระอาจารย์ธวัชชัยยานาที
อาจารย์อ่อนละพินอ่อนจงไกลบ่มาน้ำบ่ลานหน่อย
เป็นหนึ่งสงบำรุงวัดเป็นค่าน้ำค่าไฟ
โอ้ย บ่ได้เห็นเลยเด้นี่
ห้าร้อยบาท
นะครับมีหลานน้อยนะครับ
ปัจจัยสนอง
กำลังน่ารักนะครับนี่
ของลูกหลาน
นะครับผู้ใดจะมาร่วมบุญลงทานของพระอาจารย์มหาวิรัตวิรัตโนนะครับ เดินได้ตามอัธยาศัยนะครับ
ร้อยบาท
เป็นเจ้าภาพถวายนะครับทั้งพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีและญาติโยมนะครับตลอดทั้งปีทั้งเดือนนะครับ มีงานอะไรก็จะเป็นโรงทานของวัดนะครับประจำประจำนะครับเวลาญาติโยมมาก็จะได้ ดื่มนะครับทั้งกาแฟทั้งน้ำเก๊กฮวยทั้งโอ้ยทุกอย่างนะครับ แล้วแต่เมนูที่จะคิดค้นนะครับแต่ว่าพิเศษก็คือกาแฟสดนี่นะครับนี่เด้อเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ
ไทยธรรมไทยทาน
มานำกันจะค้นเหรอนี่
บุญบุญนี้บ่มีไผปันแจมันบ่แง่บ่ได้คือเฮาพากัน
แมนเบิร์ดเหรอเตี้ย นะครับให้สังเกตจากหุ่นนะครับมาจากทางเดียวกันหมดนะครับเนี่ย
คือจะเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็ยิ้มมันบ่ไปยิ้มท้องเขาคนผู้บ่กิน
คือบ่
บุญไผบุญมันเด้
คือบ่นี่
อเพราะฉะนั้นเราสร้างไว้เอง
คือบ่คันผู้นั้นสิคือบ่บานนี่
จะให้สมบูรณ์ให้จิตให้ใจ
คันผู้นี้แฮสิคือคักเนาะ
โอกาสนี้พร้อมแล้วเนาะต่อไปขอเจริญพร
เนาะ อันพ่อมาแล้วเด้อ
คุณพ่อ พันตำรวจโท
พ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว
สุริยนต์ แดงวงศา ข้าราชการบำนาญได้เป็นประธาน
ยังก็
จุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาขอเจ
หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมทุกฝ่ายนะครับมาร่วมบุญที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
ใกล้ จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงธรรมส่องสองพันกว่าปี ที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่องสองพันกว่าปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งไม่แน่นอน ให้ถ่ายถอนภาวนา พาพ้นภัย แสงเทียนส่องพร้อมแสงธรรมที่นำสู่ จะยังอยู่ ทุกโทษกรรมนำสุขใส เราชาวพุทธช่วยกันจุดเทียนแห่งใจ จะส่องให้แสงธรรมอยู่ คู่ โลกา ดวงดอกไม้ มา ตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระพุทธ องค์ได้ตรัสรู้ธรรม มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระธรรม องค์ได้นำบำเพ็ญ เพียร มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ ตั้งใส่ขันเตรียมเป็นทาน อยู่สอนลอน พวงพระ ปานมกร ถวายพรทุกองค์เถิด ขอเชิญภิกษุสงฆ์ จงนิมนต์ รับดอกไม้ รับไว้ เพื่อสุขี จงปราณีปวงข้า เถิด
ญาติโยมทุกฝ่ายนะครับ ทำบายสีทำพานดอกไม้นะครับถวายบูชาพระรัตนตรัย ตลอดถึงครูบาอาจารย์ที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับเป็นบุญพิเศษนะครับบุญ วันเข้าพรรษานะครับนี่ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ กว่าจะได้ขนาดนี้นะครับนี่ นั่งจนหลังงอเลยนะครับกว่าจะทำได้บายสีนะครับ <laughs> เคยไปถ่ายนะครับก็เลยรู้นะครับ
อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มะยังภันเต
ขออนุญาตเด้อ
ภะคะนา ทายา ติสารเนนะสา ปัญจ ศีลานิยาจามา ทุติยัมปิ มายังภันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายา อิสรเนนะสห ปัญจ ศีลา นิยา จามา ต ติยัมปิ มายังภันเต วิสุงวิสุงลักขณา ทายา
สาธุสาธุสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงิเด้อ
อ สรเน
สาธุสาธุ
นะส ห ปัญจ ศีลา นิยา จามา
ญาติโยมทั้งหลายเอ้ยจากนี้ไป
สาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุ
สำรวมกายสำรวมวาจาให้สงบ แล้วค่อยน้อมนำเครื่องประดับกายภายในอันวิเศษคือจีวรภรณ์
ญาติโยมทุกฝ่ายนะครับมาร่วมบุญวันเข้าพรรษานะครับที่วัดบ้านเก่าบ่อ
น้อมนำมาประดับไว้ที่กายที่วาจาของเรา
อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับทั้งอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ
กายวาจาของเราจะได้งดงามมีกลิ่นหอมและก็มีความสุขตราบเท่าชรา เพราะฉะนั้นจากนี้ไปตั้งใจนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งใจสมาทานพระไตรสรณคมและเบญจศีลตามลำดับด้วยตนเองว่าดังๆพร้อมกันไปเลยเด้อ
พนมมือสวยๆเด้อ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต้นหนึ่ง
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณัง คัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังเนติตัง
สาธุ อามะพันเต ปาณาติปาตา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเล
ดู
นะ
หาผาไต่ลงตาที่
สุคติยันต
เข้าไปพร้อมทั้งครูเลยเด้อ
ิ
ทั้งพ่อทั้งแม่เด้อ
สีเลนะโภคสัมปทา
แม่นแล้ว ก็ได้บวชแล้วเพิ่น
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสิลังวิโส หะเย
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
สัมปันนั
รูป
ง
พยัญชนะสัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนา
โอทนั
โอทนา
ง โอทกังวรัง
โอทกังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปุเทมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชา
ขอบูชา
ซึ่งข้าวสุ
ซึ่งข้าวสุก
ก แห่งข้าวสาลี
แห่งข้าวสาลี
พร้อมทั้งแกงกา
พร้อมทั้งแกงกา
และน้ำอันประเสริฐนี
และน้ำอันประเสริฐนี้
้ แด่พระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
จับเครื่องไทยทานแน่ อิมานิมยังพันเต
อานิมายังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
วสิกาสาตกานิ
อาสิกาสาตกานิ
ปฏิปาตุปานิ
ปฏิปาตุปานิ
สัปปริวารานิ
สัปป
ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ วัสสิกาสาตกานิ
กาสาตกานิ
ปฏิปาทุปานิ
ปาทุปานิ
สัปปริวารานิ ปฏิคันหาโต อามากันเจวะ มาตาปิโต อาทีนันจา ยาตกานังการกตานัง สัมภาสตานัง ทีฆรตังหิตายะ สุขายะ นิพพานายะ ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหารผ้าอาบน้ำฝน ธูปเทียนพรรษา พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
บริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์โปรดจงรับภัตตาหารผ้าอาบน้ำฝนธูปเทียนพรรษา พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
บริวารทั้งหลายเหล่า
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี้
สุขในโลกนี้
เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
สุขในโลก
และประโยชน์สุขอย่างยิ่ง
สุขอย่าง
คือมรรคผลพระนิพพาน ขอความสุขทั้งสามประการ
สุขทั้งสามประการ
คือสุขในมนุษย์ สุขในสวรรค์ สุขในพระนิพพาน จงบังเกิดมี แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ส่วนบุญส่วนกุศล
ให้แก่บิดามารดา ปู่ย่าตายายครูปัชฌาย์อาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
มีพระคุณทั้งหลาย
สามีภรรยา บุตรธิดาลูกหลาน ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
รับไปแล้วก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี พร้อมทั้งบุรพชน บุรพาจารย์เทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรผีสางวิญญาณเปรตอสุรกายทั้งหลาย สัมภเวสีทั้งหลายพระภูมิเจ้าที่ พระแม่นางธรณี ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง กับข้าพเจ้าทั้งหลาย ทุกภพทุกชาติทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ ขอจงรับทราบและอนุโมทนาสาธุการ เหมือนกับตนทำเองถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เรายินดีในทานการให้สิ่งของขอจงให้สำเร็จ ซึ่งอาสาวะไขย สิ้นไป แห่งเครื่องดองสันดาน นิพพานะ ปัจจโยโห ตุ
ธุ
อ้าวยกถวาย ภัตตาหารก่อนเนาะเอาไม่ยกภัตตาหารก่อนจังสิมี
มหาพงษ์พันธ์
สถานที่กว้าง
ของมหาพงษ์พันธ์ขอคำสอนแม่นวล พร้อมทั้งเบิดสู่ไป ถวายผ่าสะก่อนท่าน ท่านถวายผ่าหลวงตา
เอาเตรียมสาธุการพร้อมกันเด้อหนึ่งสองสามสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เอายกภัตตาหารก่อนเด้อมันจะติดกว้างมองเขามาถวายเด้อ มานั่งรับของนี้นะเนี่ยมหาชโยชโย ถวาย อันนี้ออกก่อน อาจารย์ออก นี่ถวายอาจารย์มหาไสโยนี่ก็เลยเห็นว่าเรียนทำหกประโยคคนนี้เนี่ยตัวแทนถวายเป็นสงฆ์
ญาติโยมทุกฝ่ายนะครับนำผ้าจำนำพรรษานะครับธูปเทียน
ไม่ได้จำเพาะเจาะจง มีอานิสงส์มากที่สุดเด้อเพราะฉะนั้นก็ถวายได้ทุกทุกรูปเด้อ
นะครับไทยธรรมไทยทานทุกอย่างนะครับมาถวายที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับอำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
สังฆทานคือการให้แก่หมู่สงฆ์
เป็นบุญพิเศษนะครับบุญวันเข้าพรรษานะครับ
ไม่ได้จำเพาะเจาะจงรูปใดรูปหนึ่ง
พระจักริดนะครับพร้อมญาติพี่น้องนะครับพ่อยมพ่อยมแม่นะครับถวายพระไตรจีวรแด่พระเดชพระคุณหลวงตาเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
โอ้เป็นแต่อ่อนซ้อนน้ำบุญเนาะ พี่น้องศรัทธาหลั่งไหล
นะครับต่างคนต่างก็น้อมจตุปัจจัยไทยทานนะครับตามที่หามาได้นะครับมาถวายด้วยกุศลและศรัทธาจริงๆนะครับที่วัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับบุญวันเข้าพรรษานะครับ
โอ้โยมก็มาฮอดวัดแล้ว
เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับให้ได้ดูได้ชมนะครับญาติโยมผู้อยู่ทางไกลนะครับอาจจะไม่มีโอกาสได้มานะครับนี่ ต่างคนก็ต่างถือกล้องคนละกล้องนะครับนี่ เจ้าของคลิปเลียวดังนะครับนี่
โอ้พี่น้องกลุ่มวัดสวรรค์ก็มาเด้อมื้อนี้พี่น้องไทยใหญ่
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เป็นบรรยากาศแห่งบุญกุศลพิเศษนะครับทวงกันอยู่เรื่อยนะครับช่างกล้องนะครับ นึกว่าจะลงแต่ภาพ
พี่น้องก็บ่จะนี่
กันแทนาขาดนะครับ
มาหลายคือกันเนาะ
อนุญาตถ่ายภาพนะครับเป็นบุญพิเศษเด้อวันนี้นะครับนี่
เอาไก่มองได้ถวายรถเด้อ
ญาติโยมทุกฝ่ายนะครับทั้งใกล้ทั้งไกล
บ่คุณหลวงตาเพิ่นก็ได้
น้อมนำผ้าจีวรนะครับ
มองได้ว่างเขารถเด้อ
ผ้าอาบน้ำฝนนะครับจตุปัจจัยไทยทานทุกอย่างนะครับมาถวายที่วัดบ้านโกบอนะครับ นะครับพ่อวิรัตก็มาด้วยนะครับเนี่ย เด้อ สาธุอนุโมทนานะครับ อนุโมทนาญาติโยมทุกฝ่ายนะครับ ทั้งใกล้ทั้งไกลนะครับ เป็นบุญพิเศษของวัดบ้านเกาบอนะครับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับโยมพันนิพานีระเนตรนะครับ นะครับบุตรสาวบุญธรรมของหลวงปู่เชื่อมนะครับ
โอ้มาน้องหญิงน้องหญิงโอเค
ปุญญาทโรนะครับนี่ก็เอา
สาธุ นิพพานะปัจ
นะครับนำเอา
จโยโหตุ
เทียนพรรษานะครับตลอดถึงผ้าอาบน้ำฝนนะครับมาถวายนะครับนี่ เด้อบุญพิเศษนะครับญาติโยมทั้งใกล้ทั้งไกลนะครับ
เอาน้องหญิงมาจับน้องหญิงจับจับเอื้อม
นำเอาสิ่งของตางๆตามที่หามาไดุ้นะครับมาถวายพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์นะครับ
ส่าธ นิพพานะปัจจโยโหตุ
ถวายตามกาลนะครับ ตามกาลและเวลาเหมาะควรนะครับนี่
สาธุ
เด้อ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
เคยพูดไปครั้งหนึ่งนะครับ วันเข้าพรรษานะครับ แม้จะไม่ได้ใช้เทียนมากนะครับแต่โยมก็ยังรักษาประเพณีนะครับ นำเอาผ้าอาบน้ำฝนมาถวายเหมือนเดิมนะครับ
แม่บุญเลี้ยงตะลุวันหนึ่งร้อยบาท พออัมพร ผ่องใสพร้อมญาติญาติเพิ่นมาทำบุ มนี่สองร้อยบาท เอาถวายน้ำดื่มพร้อมบริวารเด้อมีข้าวสารเป็นต้น เอาจับทางบนรถเด้อ นกถวายทางบนเลยเด้อ ถวายพร้อมเจดีย์น้ำดื่มเนี่ยโอ้ ตกแต่งไทยธรรมไทยทานอย่างวิจิตรงดงามโดยศรัทธาเลื่อมใส เอาถวายน้ำดื่มข้าวสาร พร้อมทั้งบริวารด้วยกันทั้งหมดเด้อเทียนพรรษาด้วย เอาหนึ่งสอง สาม สาธุ นิพพานะปัจจโยโห ตุ